โทษพ่อโทษแม่โทษสารพัดโทษที่ทำให้ชีวิตตัวเองมันห่วยแตก เปิดโลกทัศน์ สมองใจของเราเปิดออก เราถึงได้รู้เลยว่า ชีวิต ที่มันไม่เจริญรุ่งเรืองเนี่ย เพราะเราเองเนี่ย โทษพ่อโทษแม่ ผมตัดสินใจ เปลี่ยนแปลงชีวิต กลับบ้าน ขอโทษ ขอขมา ล้างเท้า
ขอบคุณนะคะที่มาร่วมกันสร้าง ให้เรื่องราวของเราเป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายๆคนบนโลกใบนี้
ไม่มีพ่อแม่คนไหนเกลียดลูกครับ บางครั้งการที่เขาแสดงออกการที่เขาพูด ไม่ใช่ว่าเขาเกลียดเราโกรธเราเขาตีเราไม่ใช่ว่าเขาไม่รักเรา เขารักเราครับ แต่การ ที่เขาแสดงออกเนี่ยเพื่อเขาปกป้องเราเขาไม่อยากให้เราเสียคน แต่การที่เขาแสดงออกตรงนั้นน่ะมันไม่ถูกใจเราแค่นั้นเอง